สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมชาวพีคกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับ Peak Time รวมข่าวเด่นรอบสัปดาห์ คลิปนี้ค่ะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามทุกประเด็นร้อนเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสัปดาห์นี้ที่ผ่านมา ทั้งในประเทศและต่างประเทศ หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ตาม ไม่ว่าคุณจะพลาดข่าวจากที่ไหนมา ที่นี่ค่ะ เรารวบรวมเอาไว้ให้แล้วครบจบในที่เดียวไล่เลียงเหตุการณ์สำคัญวิเคราะห์มุมใหม่ๆที่น่าสนใจในไม่กี่นาที ไม่ว่าคุณจะทำกับข้าวจ่ายตลาดหรือว่าทำธุระอะไรอยู่ เปิดฟังได้ไม่เสียเวลา หากพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
จากสูงสุดสู่ผู้ต้องหา เส้นทางชีวิตแอนจักรพงษ์เด็กปั๊มถูกบูลลี่พลิกเป็นเจ้าแม่หมื่นล้าน ก่อนโดนแฉยับ หอบเงินพันล้านซุกเม็กซิโกค่ะ ทำเอาแฟนนางงามและนักลงทุนหงายหลังช็อกตึงกันไปเลยค่ะ เมื่อเจ้าของเสียง helloUniverse อย่างแอนจักรพงษ์ตัวแม่ตอนนี้เจอศึกรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือที่ว่าคุณแอนโบกมือลาไทยแลนด์ หอบเงิน หกพัน ล้านบาท บินข้ามโลกซุกปีก partner ที่เม็กซิโกแล้ว ล่าสุดเอาหงายท้องอีกหนึ่งตลบไปเลย เมื่อมีคำสั่งศาลออกมา หมายจับแอนจักรพงษ์ทันทีค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษาในคดีฉ้อโกง ทำเอาอาณาจักร JKN สั่นสะเทือนเลยค่ะ นี่ไม่ใช่ชาร์กแอนแล้วนี่มันชาร์กดาบชัดๆ
ถามเราว่า แอน do you want to do this? อยากจะทำไหม ภารกิจของจักรวาลนี้ ฉันว่าเธอเหมาะสมที่สุดในการทำ นั่งคิดบางครั้ง น้ำตาก็ไหลค่ะ
ทำเอาหลายคนตกใจเนี่ยชีวิตของเจ้าแม่หมื่นล้านมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เธอไม่อยากทำแล้วหรอไงภารกิจของจักรวาล เพราะชีวิตที่ผ่านมาของแอนจักรเนี่ยต้องบอกว่ามาถึงจุดนี้ไม่ง่ายค่ะ โดยล่าสุดค่ะทาง เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ได้เจาะลึกเส้นทางชีวิตของคุณแอนจักรพงษ์ที่ระบุตั้งแต่วันเกิดเลยว่าเกิดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เดิมเนี่ยชื่อว่าเด็กชายพงษ์มีพี่น้อง ห้า คน ซึ่งคุณแอนเป็นลูกชายคนโตของครอบครัวเชื้อสายจีนที่ทำธุรกิจร้านเช่าวิดีโอภายใต้ชื่อ เอส ที Video และชีวิตในวัยเด็กเนี่ยก็มักจะถูกล้อเลียนเรื่องเพศสภาพ แถมยังถูกกดดันจากครอบครัวที่เคร่งครัดเรื่องของการมีลูกชายไว้สืบสกุลอีก นั่นยิ่งทำให้เธอต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองอย่างหนักด้วยการเรียนให้เก่ง หลังจากนั้นก็ถูกส่งไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียตั้งแต่อายุ สิบห้าสิบหก ต้องทำงานพิเศษเป็นเด็กปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะหาเงินจนฝ่าฟันมาได้จบปริญญาตรีด้านรัฐศาสตร์จาก Bond University และหลังจากที่เรียนจบ คุณแอนก็กลับมาสานต่อกิจการร้านวิดีโอของครอบครัวที่กำลังซบเซาพอดี เนื่องจากว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป แต่ด้วยความเฉลียวฉลาด เธอเห็นโอกาสจากการขายลิขสิทธิ์สารคดี อย่างเช่นเรื่อง Walking with Dinosaur ของ บี บี ซี ก็เอาเข้ามาขายในไทย ซึ่งตอนนั้นทำรายได้ก้อนแรกหลัก สิบ ล้านบาท จนต่อมาก็ก่อตั้งบริษัท JKN Global Media มุ่งเน้นไปที่ธุรกิจซื้อขายลิขสิทธิ์คอนเทนต์จากทั่วโลกแล้วเอามาขายต่อให้ทีวีดิจิทัลในไทย ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่าเป็นยุคภรตะพันล้านเลย เนื่องจากคุณแอนเป็นผู้จุดกระแสซีรีส์อินเดีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาคีหนุมาน ทำให้โด่งดังถล่มทลายในทีวีของไทยสร้างกำไรไปมหาศาล จากนั้นคุณแอนก็นำ JKN เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และย้ายเข้าเซ็ตในเวลาต่อมา ด้านคุณแอนได้โชว์ตัวเลขผลประกอบที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง จนทำให้ราคาหุ้นเนี่ยขึ้นไปสูงสุดแตะที่ สิบสอง บาทต่อหนึ่งหุ้น ในช่วงปี หกสิบเอ็ด ถึงปี หกสิบสอง เนี่ยก็เป็นเวลาที่นักลงทุนมีความเชื่อมั่นในศักยภาพอย่างมาก และการเติบโตของ JKN ในฐานะเจ้าตลาดคอนเทนต์ หุ้นเนี่ยก็พุ่งขึ้นสูงจนเธอได้รับฉายาเลยว่าเป็นสตรีข้ามเพศพันล้านที่รวยที่สุดในเอเชีย จนมาถึงจุดพีคที่สุดในเดือนตุลาคมปี หกห้า สร้างประวัติศาสตร์ทุ่มเงินกว่า แปดร้อย ล้านซื้อกิจการ MissUniverse ทำให้เธอกลายเป็นสตรีข้ามเพศคนแรกที่เป็นเจ้าของเวทีระดับโลก ซึ่งนอกจาก MUO แล้วเนี่ย JKN ก็ยังลงทุนหนักในธุรกิจเครื่องดื่มและสถานีข่าวอย่าง JKN สิบแปด ด้วย ซึ่งตอนนั้นก็ต้องใช้เงินทุนในการหมุนเวียนมหาศาล จนทำให้เงินเริ่มขาดมือกลายเป็นวิกฤตฟองสบู่แตก ในปี หกหก JKN ประสบปัญหาขาดทุนสุทธิสูงสุด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ต่อมาค่ะก็เริ่มผิดชำระหุ้นกู้แล้ว มูลค่ากว่า หกร้อยเก้า ล้านบาท และเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน หกหก ก็นำไปสู่เงื่อนไข Cross Default ส่งผลให้หุ้นกู้ชุดอื่นๆ รวมกว่า สองพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาท ถูกเรียกคืนพร้อมกันหมดเลยค่ะ ซึ่งวิกฤตครั้งนี้ค่ะ กดดันให้ราคาหุ้น JKN ดิ่งลงเหว เหลือราคาปิดสุดท้ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสิบ สตางค์ค่ะ ก่อนที่จะโดนขึ้นเครื่องหมาย เอส พี ห้ามซื้อขายยาวนานถึง สอง ปี ซ้ำร้ายยังโดนกลต.ลงโทษทางแพ่งสั่งปรับ และห้ามเป็นผู้บริหาร ห้าสิบหก เดือน โทษฐานให้ข้อมูลเป็นเท็จเรื่องขายหุ้น MUO ครึ่งหนึ่ง และโดนกลต.กล่าวโทษ ดี เอส ไอ ในข้อหาหนัก ตกแต่งงบการเงินปี หกหก เพื่อที่จะหลอกลวงนักลงทุน ซึ่งโอ้โห เป็นคดีอาญาที่มีโทษจำคุกค่ะ ซึ่งคุณแอนก็พยายามหาทางรอดสุดชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการยอมทิ้งความบาดหมาง ยอมจับมือกับบอสณวัฒน์ เอ็ม จี ไอ ขายลิขสิทธิ์ MissUniverse Thailand ห้า ปี มูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน แล้วก็ยังตั้งบอสณวัฒน์เป็น Exclusive Director ด้วย บอกว่าเรารักกันขึ้นมาทันที แต่สุดท้ายก็ใช่ว่าจะรอดนะคะ เพราะว่าเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ เอ็ม จี ไอ ประกาศยกเลิกดีลซื้อหุ้นเพิ่มทุน JKN เพราะว่าขาดความเชื่อมั่นในการบริหาร จนกระทั่งวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะ ถัดมาอีกวันหนึ่ง ศาลล้มละลายกลาง ต้องตั้งผู้บริหารชั่วคราวจากภายนอกเข้ามาควบคุมแทน จนมาถึงตอนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าคุณแอนเนี่ยก็หายตัวไปในกลีบเมฆเลย ด้านคุณสนธิก็ออกมาเปิดโปงว่าคุณแอนหอบเงิน หกพัน ล้านหนีไปซุกปีกเศรษฐีเม็กซิกันแล้วค่ะ และล่าสุดค่ะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเมื่อแหล่งข่าวทางช่องของคุณพุทธได้ออกมาขยี้ซ้ำโดยระบุค่ะว่าคุณแอนจักรพงษ์เนี่ยได้เดินทางไปเม็กซิโกตั้งแต่วันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วค่ะ และก็ได้รับสัญชาติเม็กซิโกเรียบร้อย โดยการช่วยเหลือของนายราอูนี่แหละค่ะ ก่อนที่จะไปเนี่ยก็ได้มีการขายทรัพย์สินบางส่วน เพราะคาดว่าจะถูกยึดทรัพย์ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ก็คร่าวๆตีตัวเลขไปเลยว่ามีเงินออกไปนอกประเทศไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท คุณพุทธได้วิเคราะห์ค่ะว่าตอนประกวดนางงามเนี่ย คุณแอนแกก็ไม่อยู่ที่ไทยแล้วนะ บอสณวัฒน์เนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วว่ามันมีเรื่องที่มันไม่ชอบมาพากล จากการที่นางงามเริ่มก่อบอร์ดประท้วง เดาว่าคุณณวัฒน์เนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วเรื่องที่คุณแอนไม่อยู่ไทย แต่ด้วยความไว้ใจก็ไม่คิดเลยค่ะว่าแอนจักรพงษ์จะหนีไปแบบนี้ จากเด็กผู้ถูกบูลลี่สู้ยิบตาจนได้ครองจักรวาล กลายมาเป็นแบบนี้ซะแล้วค่ะ และล่าสุดก็คือว่าเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกแปด ศาลแขวงพระนครใต้ได้มีคำสั่งออกหมายจับแอนจักรพงษ์ทันที หลังจากที่เจ้าตัวไม่เดินทางมาฟังคำพิพากษาในคดีฉ้อโกงหุ้น สามสิบ ล้านบาท โดยไม่มีการแจ้งเหตุขัดข้อง ศาลก็มองว่าพฤติการแบบนี้เนี่ยคือจงใจหลบหนีแน่นอน พร้อมสั่งปรับนายประกันเต็มจำนวน และนัดอ่านคำพิพากษาใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ซึ่งถ้าเจ้าตัวไม่อยู่อีก โอ้โห ตามข่าวลือเลยค่ะ และนี่ก็จะกลายเป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้รู้ว่า ความสำเร็จสร้างง่าย แต่การรักษาไว้นั้นยากกว่า ปิดตำนานภารกิจของจักรวาลอย่างแท้จริงค่ะ MissUniverse ล่มสลายแล้วค่ะ แอนจักรพงษ์ราอู สองบอสใหญ่โดนหมายจับระดับชาติ สะเทือนทั้งจักรวาลค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวด่วนข่าวดัง ทำเอาแฟนนางงามทั่วโลกถึงกับช็อก เมื่อบัลลังก์ MissUniverse ที่สะสมบารมีมานานกว่า เจ็ดสิบ ปี ถึงคราวส่อแววล่มสลายของจริงแล้วค่ะ เมื่อสองบอสใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแอนจักรพงษ์ฝั่งไทย ก็ออกมา bye bye Universe มีข่าวว่าหอบเงิน หกพัน ล้านหนีไปแล้ว ล่าสุดโดนหมายจับมาฝั่งคู่ขาลาตินอย่างราอูโลซานคันตู แปดแปดแปด แผงฤทธิ์มีดราม่าล็อกมงไม่พอยังมีข่าวไปพัวพันธุรกิจสีเทาระดับชาติเทายิ่งกว่าทารองพื้นผิดเบอร์งานนี้บอกได้เลยว่าสินเสมอกันค่ะเพราะว่าโดนหมายจับเหมือนกันทั้งคู่ทำเอาชาวเน็ตก็แซวกันยับค่ะว่าตัวพ่อตัวแม่จะกอดคอเข้าฮ่องกงหรือไม่เอาเรามาเริ่มกันที่ตัวละครหลักฝั่งเม็กซิโกกันก่อนเลยค่ะคุณราอูค่ะเบื้องหลังโอ้โหโคตรจะ dark เมื่อสื่อยักษ์ใหญ่จากฝั่งนั้นค่ะรวมถึงนักข่าวตัวพ่ออย่างคาร์ลอสโรเรสเดโมราออกมาแฉยืนยันตรงกันเป๊ะว่าศาลเม็กซิโกออกหมายจับชีไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกาที่ผ่านมาในข้อหาหนักมากนั่นก็คือเรื่องของการค้าอาวุธและลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนหรือที่บ้านเขาเนี่ยเรียกว่าวาซิโคค่ะซึ่งคำว่าวาซิโคเนี่ยอาจจะออกเสียงสำเนียงไม่ค่อยได้นะคะได้โปรดให้อภัยกันด้วยแต่บอกโดยรวมได้ว่าคำนี้เนี่ยมันไม่ใช่ไว้ใช้สำหรับแค่เด็กแว้นดูดน้ำมันใส่ขวดขายข้างทางนะแต่ว่าเขาเอาไว้ใช้เรียกอาชญากรรมระดับชาติซึ่งข้อมูลก็ระบุชัดเจนเลยค่ะว่าแก๊งของชีราอูเนี่ยแกไปขโมยน้ำมันข้ามชาติมาจากกัวเตมาลาแล้วก็มาฟอกขายในเม็กซิโกผ่านบริษัทบังหน้าชื่อหรูหราอย่างทาบัสโกคาปิตอนแถมยังค้าอาวุธสงครามส่งให้กับพวกแก๊งคาเทลโหดๆอีกก็คือที่มาทำธุรกิจนางงามเนี่ยเอาไว้บังหน้าก็คงจะซื้อหุ้นเพื่อเอาไปฟอกกันนี่แหละค่ะแต่เบื้องหลังเนี่ยคือเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ชัดๆซึ่งความร้ายนะคะต้องบอกว่าราอูเนี่ยร้ายแบบโปรแม็กคุณผู้ชมเพราะว่าพอนางรู้ตัวปุ๊บว่านางเกมแน่แกไม่รอดแน่คนเม็กซิโกแกหงายการ์ดเลยค่ะคนดีศรีธนญชัยวิ่งโรเข้าหาอัยการสูงสุดไปขอเข้าร่วมโครงการพยานคุ้มครองค่ะก็คือยอมทุกอย่างยอมขายเพื่อนยอมแฉรายชื่อลูกน้องและเครือข่ายทั้งหมดเพื่อแลกกับการที่ตัวเองรอดไม่ต้องติดคุกและยังได้รับการคุ้มครองนี่ค่ะก็คือการทิ้งเพื่อนไว้กลางทางตัวเองก็รอดสวยๆร้ายกาจมากคนนี้และเรื่องเนี่ยมันยิ่งพีคไปมากกว่านั้นค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ถูกโยงมาถึงมงกุฎไงของนางงามจากเม็กซิโกอย่างฟาติมาค่ะนางงามเสื้อคอจีนสีแดงพ่อนางเนี่ยไม่ธรรมดาเป็นผู้บริหารเปแม็กซึ่งเปแม็กเป็นรัฐวิสาหกิจน้ำมันและชาวเน็ตก็ไปขุดเจอว่าในปี สองพันยี่สิบสาม พ่อนางเคยเซ็นอนุมัติสัญญาจ้างบริษัทของราอูมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยสี่สิบห้า ล้านเปโซหรือคิดเป็นเงินไทยก็เจ็ดร้อยกว่าล้านนี่แหละค่ะสมการมันก็ออกมาเป๊ะๆเลยพ่อ support เจ็ดร้อยล้านราอูก็รับรวยๆส่วนลูกสาวตัวเองก็ได้มงแบบนี้เนี่ยโอ้โหจะไม่ให้ชาวเน็ตเขาสาปส่งยังไงไหวคะและเรื่องเนี่ยต้องบอกว่ามันก็ยังไม่จบเท่านั้นไงเพราะว่ามันก็เทาเทาจริงๆนะในอดีตของชีราอูแกก็เคยเป็นเจ้าของคาสิโนในเม็กซิโกตอนนั้นเนี่ยย้อนไปเลยในปี สองพันสิบเอ็ด เคยเกิดโศกนาฏกรรมที่คาสิโนของนางโดนแก๊งมาเฟียบุกเข้ามาเผา มีคนโดนคิวไปนะคะกว่า ห้าสิบสอง คนก็กว่าครึ่งร้อยอ่ะร่างเนี่ยนอนเกลื่อนเต็มหน้าถนนเลยตำรวจต้องเอาผ้ามาปิดตอนนั้นราอูค่ะหนีออกนอกประเทศไปพักใหญ่ก่อนที่จะกลับเข้ามาทำธุรกิจใหม่แบบชุบตัวพอมาวันนี้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยค่ะประวัติศาสตร์มันไม่เปลี่ยนค่ะจากไฟไหม้คาสิโนสู่ไฟไหม้เวทีนางงามมันบังเอิญไปไหมก็ไม่รู้ค่ะแต่ชาวเน็ตเขาก็ดูออกเขาบอกว่ารู้แล้วแหละว่าปีนี้เนี่ยมันไม่ใช่การประกวดหรอกมันคือการฟอกขาวชัดๆตัดภาพมาที่ฝั่งไทยค่ะแม่แอนของเราคู่หูจับมือกันสองคนสุดท้ายของแท้ค่ะจาก MissUniverse สู่ Miss สอนอตุ๊บไปตามๆกันติดๆเลยกับข่าวหอบเงิน หกพัน ล้านหนีแล้วก็โดนหมายจับเพราะว่าเบี้ยวนัดไหนจะปัญหาหนี้สินหุ้นกู้ที่คาราคาซังมานานคือไม่ได้แปลว่าแกเนี่ยไปทำผิดร้ายแรงอะไรแบบที่มีการคิวใครนะคะแต่ว่าไอ้การหนีหมายศาลจนโดนหมายจับเนี่ยมันก็ทำลายความน่าเชื่อถือของคนระดับ ซี อี โอ อย่างป่นปี้ไปเลยค่ะด้านแฟนๆในโซเชียลนะคะก็แห่แซวกันค่ะบอกว่าในที่สุดกระเทยเจ๊กลวงโลกหรืออีกหนึ่งสมญานามกระเทยขี้โกงก็ได้ปรากฏตัวบนโลกมนุษย์และบนเวทีนางงามระดับโลก Hello Miss Universe ตบมือค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นปีที่แฟนๆวิจารณ์กันหนักมากว่าเละเทะพังพินาศและเสื่อมถอยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่จะต้องมีการจารึกเอาไว้เลยค่ะองค์กรนางงามที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลกำลังเดินหน้าเข้าสู่กลียุคอย่างสมบูรณ์แอนโดนหมายราอูหนีคดีนางงามโดนครหาคำถามเดียวตอนนี้เลยนะที่อยากจะรู้ก็คือว่าใครเนี่ยจะกล้าเข้ามาสานต่อหรือว่าตำนาน MissUniverse จะต้องอวสานจบลงแค่นี้ก็ต้องรอติดตามกันค่ะ